ถือว่าเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกับงานกฐิน
ครับผม
ครับ
โครงการปันน้ำใจ
ครับผม
วัดเวรุวันในวันนี้
นี่
เคยเข้าวัดบ้างไหมเคยเข้าวัดไหม
อะไรนะ ผมเข้าวัดบ่อย
จริงป่ะ
ครับผม
ไปถือศีล
ใช่ฮะ
อย่างศีลหงศีลห้านี่ได้ไหม
ศีลห้านี่สบาย
พูดไปเล่นไปพี่แจ๊ด
พูดจริงๆ
ขอฟังสักนิดศีลห้า
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อาทินาแล้วเขาว่าห้ามลักทรัพย์แล้วถ้าตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร
สาธุ
มุสาแล้วเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร สุรานะเขาแปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นไร
สุดยอด
กาเอเขาว่าห้ามเล่นชู้ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็ฟาด ไป
นี่วัดไหนเนี่ย
วัดซับแมนฮะ หลวงพ่อ ก็ทราบผมว่าถูกชอบ
และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว
ใครฮะ
เจ้าชายลูกทุ่ง
เฮ้ย
เจ้าชายลูกทุก
อย่าบอกนะว่าไอ้พจน์เพชรสุพรรณมา
ว่าโอ้
ไม่ใช่เหรอ
จะมาแบกยังไงอีตาบ้า
เหรอ
เออ
ใครอะ
พี่ก๊อตจักรพันธ์ครับผม
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปด่าเขาเรื่องอะไรอ่ะ
แม่งเชิดเงินกูไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้ด่าว่าไง
ด่าว่าไอ้สัตว์
และไอสัตว์นั้นลูกใคร
ลูกกู
แน่ บอกนะ
ฮะ
มาลัยคล้องผิด
เอาคอไงอะ
มาลัยไม่ได้คล้องแบบนี้
คอไงวะ
ดูนี่
เออ นี่มาลัยต้องคล้องอย่างนี้ เหมือนมากไอ้บอลไอ้เหี้ยรูปหน้าศพ
สามเณรมา
<laughs>
ตาตุ๋ยมากครับหลวงพ่อ
ขับ ขับเครื่องบินเปิดหน้าต่างมา
เป็นไง งานวันนี้ จัดใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
คนเยอะไหม
เยอะ
ชอบไหม
ชอบ
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
งานนะคนเยอะกว่านี้
งานวันเกิดกูจัดไปแล้ว
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่งานวันเกิด
ขึ้นบ้านใหม่ งานอะไรนะไอ้หนู ตบพ่อมึงสิ
กับเด็กก็ไม่เว้น
พี่แจ๊ดแต่งเพลงมาให้
จริงว่ะ
เมื่อกี้นั่งรถมาแวะที่ปั๊มปตท
ใช่ฮะ
แต่งเพลงมาให้นะคอม
ให้คนเดียวหรือเปล่า
ให้คนเดียวเลย
ได้ยินแล้วนะให้คนเดียวนะเว้ย
ใกล้จะวันเกิดแล้วก็อยากแต่งเพลงมาเซอร์ไพรส์สักนิดหนึ่ง
เยี่ยมมาก
โอเค นั่งให้สบายใจด้วยความฟังเพลงเนื้อหาในเนื้อหามีแต่เพลงเนื้อเนื้อหาเนี่ยมีแต่เพลงพี่คอมทั้งนั้นเลย
จริงว่ะ
ในเนื้อเพลงเนี่ยพูดถึงพี่คอมอย่างเดียวสรรเสริญ
แจ๋วนะ
ไอ้แจ๊ดเป็นคนที่ไหนเนี่ย
อะไรฮะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ผมนะฮะ
เออ
ผมเป็นคนระยองฮะ
ระยองโอ้ยสุดยอดนี่ฟังเพลงนะครับ
ใช่ฮะ
ได้ครับอ้าวแล้วระยองไปไหนแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถามใหม่
แวะมาหาขับรถหนีเลย
น้าวัยรุ่นจริงป่ะ
วัยรุ่นอยู่แล้ว
มั่นใจ
กูมั่นใจ
ถ้าพวกผมต่อเพลงอะไรไป
ฮะ
ถ้าพวกผมต่อเพลงวัยรุ่นน้าได้เปล่า
กูได้ทุกเพลง
ดูการแต่งตัวพวกผมจ้าบอยู่แล้ว
โอ้โหนี่
ก็โธ่นี่แต่งแนวไหนแต่งแนวไหน
อะไรนะ แนวไหนเหรอโถให้มันยังไม่ได้นึกเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ยกูตกใจเลยเมื่อถามกูแนวไหนแล้วกูยืนอยู่ถือไม้อย่างเงี้ยไม่ได้นึกอะไรกู
เจ๊กิบ เจ๊กิบชอบ
ก็งงไปเลย
คนที่ไหนนี่คนที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนระยองฮี
เฮ้ยทำไมเรายอมอีฮิ
อ้าวคำว่ายิคำว่าจ้าจ๋าครับผม
ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ทะลึ่ง
อย่างคิ้ว
คิ้วฮี
เฮ้ยอย่างตาเอาไว้ทำอะไร
ตาฮี ดูฮี
เฮ้ยดูจ้า
ดูจ้า
นี่อะไร
จมูกฮี
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮี
เฮ้ยโดมจ้า
ดมจ้าปากฮี
นี่อะไรอ่ะ ในปากอ่ะ
ลิ้นฮี
เอาไว้ทำอะไร
เลียฮี
เฮ้ยเลียจ้า
เลียอ่าอ่า อ่า
ร่า ช็อตช็อต
ถ้าผมต่อเพลงนะต่อได้
ได้
มั่นใจ
มั่นใจ
สองพันนะ ถ้าผมขึ้นมาแล้วนะต่อไม่ได้ สองพัน บาท
เออ
โอเคไหม
แล้วถ้ากูต่อได้อ่ะ
เสียให้ผม สองพัน
โอเค เออเดี๋ยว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  มันมันยังไงมันยังไงวะ
อะไรอ่ะ นี่น้างงอะไรเนี่ย
งงดิ
ถ้าผมแจ๊ดพี่เน่งพี่กระลอกขึ้นเพลงมา
เออ
ถ้าน้าต่อไม่ได้น้าเสียพวกผม สองพัน
เออ
แต่ถ้าร้องไปแล้วน้าต่อผมได้ น้าจ่ายผม สองพัน
เอออย่างเงี้ยถูกต้อง
เออ เลย
เดี๋ยวไอ้บอล กูได้ตอนไหนเนี่ย
โอ้ยไอ้แจ๊ดอธิบายดิ ไม่น่างงเลย
ฟังนะพี่ค่อม
เออ
ถ้าสมมุติว่า พี่ค่อมต่อได้
อืม
พี่ค่อมต่อได้ใช่ไหมต่อเพลงได้พี่บอลร้องปุ๊บพี่ค่อมต่อได้พี่ค่อมก็ให้พี่บอลสองพัน
ถูก
ถูกไหมเออแต่ถ้าพี่ค่อมต่อไม่ได้พี่ค่อมก็ให้พี่บอลสองพัน
อ่า ก็เท่านี้เข้าใจแล้วโอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูไม่ได้นะกูเสียอย่างเดียวเลยนะ
คนละสองพันจบ
ครับผม
ชอบเต้นใช่ไหม
Yes sir
อ่ะถ้าอย่างนั้นเต้นเลย
ดนตรีมา
ดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆเต้นเลยช็อตก่อนมุกด้วย
ช็อตก่อนมึง
หายากนะตลกช็อตก่อนมุกอ่ะ
มีแค่ปัญหา
เต้นเลย
ตายอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 หลบไปเลยหลบไปเลย
กูก็อายคนเขาเลยเนี่ย
การเต้นนะเต้นแบบไม่มีดนตรีแล้วและ step เนี่ย
อ่า
มันต้องให้มัน step แบบจับๆดู
เหรอ ใคร
ไอ้หนู เต้นให้มันดูเลย แม่ง เต้นแบบไม่มีดนตรี
มาเลยเว้ย ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังยัง ยัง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  ยัง โอ้ย
มันน่ารัก
อยู่บ้านมึงไม่เคยดูอะไรสนุกสนุกแบบนี้เหรอ
แฟนๆชอบ
ฮะ
แฟนๆชอบ
แต่กูไม่ชอบไง โอ้โหคนเหนื่อยเลย ติดแกล้งด้วย
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ดนั่นแม่มึงบ้านที่ขายพัดอ่ะ เอ้านะคอม
เธอกับฉันคงรักกันไม่ได้
เอาทำไมรักกันไม่ได้อ่ะ
จูบปากกันฟันโขงงอกแงงงอกแงง
มีการศึกษามีความรู้กันไหม
เอา
จบจากไหนมาพี่แจ๊ด
มอเกษตรศาสตร์
มอเกษตรสาขาอะไรคณะอะไร
สื่อสารมวลชน
มวลชนยังไง
อ่ะก็มวลชนมวล
ถ้าไปปากดีวันๆไม่หลับไม่นอนวันๆไม่หลับไม่นอน
อ่ะ เยี่ยวกูม่วงจะให้กูง่วงได้ไง
ถ้าเป็นปากดีหน้าอย่างกับโจร
ถึงกูจะหน้าเหมือนโจรแต่ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น เป็นไง มุกคนตาย ให้กูเล่นเหมือนแช่งกูทางอ้อม
จบจากไหนนะ
จบจากมเกษตรศาสตร์
พี่เน่ง
มธรรมศาสตร์
พี่ตั๊ก
มราม
พี่ลอก
กรุงเทพ
มกรุงเทพนคร
มอเต็มกระดอย
ทั้งหมดจัดแถว
ไป
แล้วเรื่องนี้เจ้าภาพมาดูอยู่ มาหางานนะโอเค ทำอะไรอ่ะ เป็นตุ๊ดไหมเนี่ยเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่าคะ
เป็นกระเทยค่ะ
ตายแล้วกระเทย
กระเทย
กระเทย
อาย
เป็นไรหลวงพ่อ
เช้าเช้ากำลังแหบดีจังเลย
ทั้งหมดแถวตรง อยากทราบมากันกี่คนหัวแถวนับ
เนาะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย นับให้มาดูเข้มแข็งดิ
นับยังไงอ่ะ
แบบฝึกทหารตำรวจเคยเห็นไหม
ทหารนับแบบไหน
แต่นี่อุตส่าห์ยกกองหลังมาช่วย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่า
ครับผม
ให้มาดูเข้มแข็งหัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แบ่งให้เพื่อนนับบ้าง เข้าใจหรือเปล่าห
ครับผมั
วแถวนับหนึ่ง
สอง สอง สองสอง
สองไม่ใช่ซอง ไม่ต้องแหกปากไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาปิด
สอง
เออ
สอง
สาม
สาม สาม
เฮ้ย เฮ้ยห้า ห้า ห้า
ใครโห
ห้า ห้า เฮ้ย
ชัดชัด
เฮ้ยห้า ห้า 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 สี่สี่
สยาม
สยามไหนของมึง
สาม
ดีมาก ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากฐิน ช่วง high season ของกฐิน นะฮะ หาจังหวัดที่มีสามพยางค์เผื่อเราไปลงพื้นที่ทำบุญ จังหวัดสามพยางค์
ยะโสธร
นี่คุณนี่หัวไวนะ ใช้ได้ถึงว่าโอ้โหนี่ยกกองหนังมา สามพยางค์
ยะโสธร
เป็นไงพี่แจงโอเคนะโอเค
ยอดนะ
กำแพงเพชรอันนี้ก็ดี
ปากน้ำโพ
เออ ไอ้เจด ปากน้ำโพไม่ใช่จังหวัด
บรรพตวิสัย
เออ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วเลยด้วย ใช่ก็ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่จังหวัด
เวรุวัน
นั่นมันวัด
ปัตตคิม
จังหวัดเฮียเนี่ย สามพยางค์
กูไม่ต้องถามกูดูไอ้นี่สนุกกว่าเว้ย
สามพยางค์
สิงห์บุรี
ดี
ศรีสะเกษ
กทม <laughs> แม่งโคตรง่ายเลย
หยวนหยวน
เป๊ะ
ต่อไปจังหวัดสองพยางค์สองพยางค์
ภูเก็ตระยอง
ตากครับ
จะต่างครับพี่
อ๋อสองพยางค์
คือพี่แจ๊คครับตากก็คือจังหวัดพยางค์เดียวแต่มึงเพิ่มครับขึ้นมา
กลัวมันไม่ครบสองคำครับ
ก็หาจังหวัดเยอะแยะสองพยางค์เอาใหม่
ภูเก็ตระยอง
เชียงใหม่
ชุมพร
กรุงเทพ
ไม่คิดจะขับรถออกบางปะอินมอเตอร์เวย์บ้างเลยเหรอ
ชอบอยู่กรุงเทพครับกำลังประท้วงกันเลยครับ
อยู่แถวไหน
ปทุมครับ
อำเภอ
ศรีราชา
ตำบล
ราชบุรี
บ้านเลขที่
สกล ไอ้นี่มุกมุ่ง
ต่อไปจังหวัดพยางค์เดียวจังหวัดพยางค์เดียว
แห่น่าน
ว่า
อะไร
อะไรของมึงจังหวัดอะไรวะ
จังหวะเมื่อกี้หาพอดีเลย
เออ
ตั้ง
นน
น่ะ อย่ามั่วนนทบุรีพยางค์เดียวยังไง
เวลาไปซื้อทุเรียนมันซื้อทุเรียนเมืองอะไร
เมือง นนท์
มีนนทบุรีไหมไอ้ควาย เนี่ยกูซื้อมากินกูนอนไม่หลับเลย
ซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ
ทุเรียน
มันเกี่ยวอะไรซื้อทุเรียนมากินแล้วนอนไม่หลับ
ทุเรียนกวน
อ๋อซื้อทุเรียนมากินนอนไม่หลับ
ใช่
ทุเรียนกวน
ทุเรียนกวน
นั่นแน่แล้วเรานอนหลับไหมนอนหลับไหม นอนนอนหลับไหม
นอนนอนไม่หลับเลย
ทำไมนอนไม่หลับ
ซื้อขนมมา
มันเกี่ยวอะไรซื้อขนมมาแล้วนอนไม่หลับ
ขนมปัง
เอาได้อันนี้ถือว่าได้นะ
ขนม
อ่าอันนี้ถือว่าได้
ขนมดัง
นอนหลับไหม
อะไรนะ
นอนหลับไหม
นอนไม่ค่อยหลับ
ทำไมถึงนอนไม่หลับ
ซื้อซื้ออะไรกระซิบดังๆไอ้เหี้ยไม่ได้ยินไม่เคยเล่นตรงนี้
ซื้ออะไรมาถึงนอนไม่หลับ
อ๋อซื้อชุดมา
ซื้อชุดมาแล้วมันเกี่ยวอะไรนอนไม่หลับ
เดี๋ยวอีกล็อกหนึ่งชุดอะไร อ๋อ ชุดคุย
อ๋อรับปริญญาอันนี้ถือว่าใช้ได้ผ่าน
นี่ นี่ ไอสัตว์ขนาดถามเขายังฮาขนาดนี้
ดี นอนหลับไหม
นอนไม่หลับ
นอนหลับไหม
นอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับ
ซื้อลูกชิ้นมา
มันเกี่ยวอะไรชิ้นลูกชิ้นนอนไม่หลับ
ลูกชิ้นปลาระเบิด
เบามากไอ้เหี้ย อันนี้หนักๆอันนี้ฮาแบบ เอาดีวะคือเสมากับเพื่อมาเอางี้ นอนหลับไหมนอนหลับไหม
หลับครับ แต่ว่าเป็นเมื่อคืนก่อน
แล้วเมื่อคืนนอนหลับไหม
ไม่หลับ
ทำไมถึงนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับทั้งคืนเลยฮะ
เพราะอะไร
ผมไปซื้อปืนมาครับผม
มันเกี่ยวอะไรซื้อปืนมาแล้วคุณนอนไม่หลับ
ผมซื้อปืนกรนมาครับ
อืม
ทั้งหมดแถวตรง รู้จักดาราไทยไหม
รู้จักครับ
เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชอบดาราไทยที่ชอบ
โป๊ปธนวัฒน์
นี่ก็ใช้ได้
มาริโอเมาเลอร์
ทีเด็ด
มิตรชัยบัญชา
นี่ให้เขานอนพักผ่อนเถอะไอ้งาม เอาให้มันวัยรุ่นหน่อยแล้วเพราะเราวัยรุ่น
โทนี่ลากแก่น
ไอ้ใช้ได้
ณเดชน์
นักคอม
เข้าใจที่ผมคุยเข้าใจที่ผมถามไหม
ผมผิดตรงไหนล่ะครับ
ให้เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชอบ
เอาผมก็ชอบเขาอะ
เอาดาราที่มีชีวิตอยู่ดาราตายแล้วไม่เอา
อ๋อลืมไปตายแล้วไม่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอส กูยังไม่ตาย
ใครไม่ตาย
กูยังไม่ตาย
มั่นใจ
มั่นใจ
อย่าให้จับได้ว่าตายแล้ว
กูมีพยาน
ใคร
ไอ้แจ๊ดกูตายหรือยัง
ไม่รู้ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับเด็กปากน้ำโพ
เด็กที่ไหนนะ
ปากน้ำโพ
อยู่อำเภออะไร
หนองยาไซ
ตำบล
ขอไม่เล่นได้ปะวะ ตั้งแต่ขึ้นมามึงเอากูพังหมดแล้วเนี่ย
ทั้งหมดแถวตรง รู้จักซุปเปอร์ฮีโร่ไหม
รู้จักครับ
เอ่ยชื่อซุปเปอร์ฮีโร่มาคนละหนึ่งตัวคุณ
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนใช้ได้ให้ลงแมนดิ
แบทแมน
ดี
ไอรอนแมน
เฉียบ
แอนแมน
ดี
เซลแมน
เอามาทำอะไรอะ
มาขายไอ้สี่ตัวเนี่ย
แล้วขายได้ไหม
ยังขายไม่ออกเลย
เอาอวัยวะร่างกายมีกี่ส่วน
สามสิบสองส่วน
ให้หาอวัยวะขึ้นต้นด้วยขอไข่มาคนละส่วนในร่างกายขอไข่เถอะ
แขน
คุณนี่เป็น บุคคลที่หัวไวมากอย่าถามปุ๊บถามปั๊บปั๊บถามปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บ
อวัยวะขอไข่
ปุ๊บปุ๊บ
ไวเกิดเหตุขอไข่
แขนขาเข่า
ข้อ
ไข่
เฮ้ย ไข่อะไร
ไข่กูนี่แหละ
แม่
ไอ้เหี้ยอะไรไข่กูไอ้เหี้ย
แม่ ทั้งหมดแถวตรงอวัยวะขึ้นต้นด้วย ขอควาย
คอ
คิ้วคาง
โครง
แคม
แข แคมอะไร
แคมปาก
เขาเรียกริมฝีปาก
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกแคมปาก
แล้วยังไง
พอไอ้นั่นยืมไปใช้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ไอ้นั่นยืมไปใช้ ไอ้นั่นยืมไปใช้ ไอ้นั่นยืมไปใช้
งงเหรอ
เออ
หีคนเนี่ย
ต่อไปอวัยวะขึ้นต้นด้วย
จัดให้เจ้าอาวาสเขา
หอยหีบ
หัวหู
ไห
ไห ไหอะไรพดุง
ไหปลาเหนื่อย โอ้ย
อะไรปลาเหนื่อย
ไหปลาร้า
แล้วไม่บอกไหปลาร้า
เดี๋ยวมันไม่ตลก
ดีมากคุณ
ไหปลาร้า
หำ
โอ้ยไอ้ใบไอ้ไอ้ไอ้ควาย ไอ้ลอก หำกูต้องพูด มึงเอาไปพูดแล้วกูจะพูดเฮียอะไรเล่า
ก็ผมอยู่ก่อนนี่
มันตัวขำแล้วตัวนั้นน่ะ
ไม่รู้กูไม่ใช่คนแถวนี้
เฮ้ย
ก็หาอันใหม่เยอะแยะในร่างกาย
เออโอ้ยมันขำสุดแล้ว
ต้องมีไหวพริบปฏิภาณ
โอ้ย
ถามปุ๊บถามปั๊บ
ตอบปั๊บ ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บ
ตอบปั๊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 บถึงบึ้งปั๊บถึงปั๊บถึงปั๊บถึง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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บ
ปั๊บถึงปิ๊ง
ปุ๊บปั๊บ
กุ้งกุ้งกุ้งปิ๊งปั๊บแก๊กแก๊ก
เฮ้ย
ทั้งหมดแถวตรงเอาไว้ว่าหอยหีบ
หัวหู
ไห
หำ
หอย
หอยอะไร
หอยกูนี่แหละ
เคลียร์ใครฮะ ตั้งแถวอ๋อผมตั้งกันแล้วแถวแล้ว คูปองไปรับคูปอง
ใช่
เขาแจกอะไร
แจกโบสถ์ฮะ
แล้วพระจะไปอยู่ที่ไหนอะ
อะไรนะ
พระไปอยู่ที่ไหน
ใต้ต้นไม้ก่อน
เอาแหละ เขาไปดูนู่นกันแล้ว
นี่ไงหลวงพ่อจัดคอนเสิร์ตตรงนี้แล้วไม่มีคนแล้วเนี่ย
เลิกได้เลย
เซ็ง
ไม่ยอมดูก่อนมึงไม่เห็นป้ายอ่ะวันนี้เนนเปิดแผ่นนะ
แจกหลวงปู่พัดเหรอ ใช่ไหมแจกหลวงพ่อพัด
อ้าวเฮ้ย อยู่ก่อน โอ้โห ไปน่าใจหาย
ผมบอกเลยว่าทุกท่านมาวันนี้ หลวงพ่อพัด
ครับ
วัดห้วยด้วน
ครับ
เป็นพระ ที่ ทุกท่านที่มาจะต้องมีติดเนื้อติดตัวกลับไป
ครับ
ครับผม
พุทธคุณดีมาก
สุดยอดเลยฮะ
ครับก็เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นเกจินะฮะดังที่ในนครสวรรค์
สุดยอด
ครับ
นะครับแต่วันนี้ท่านไม่ได้มาปลุกเสกด้วยต้องขอประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าท่านก็ป่วยนะครับ
หลวงพ่ออาพาธ
อ๋อ
รับกิจนิมนต์ตลอดเลยในช่วงนี้แต่
ใช่
เก้าสิบเก้าสิบกว่าแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เป็นไร ท่านก็นั่งจิตอธิษฐานให้กับทุกๆท่านแล้ว
สาธุ
นะครับไม่เป็นไรใครยังไม่ไปไหนก็ไม่เป็นไรนะครับยังอยู่ชุดนี้แต่วันนี้พี่ขอบคุณมากๆก็คือทีมงานของน้องๆของพี่ๆที่มาช่วยกันนะครับขอบคุณน้องแจ๊ดนะครับขอบคุณน้องตั๊กบริบูรณ์ขอบคุณพ่อค่อมนะครับขอบคุณน้องเน่งนะครับแล้วก็พี่กระรอก
ครับ
ก็ลอก
นะครับมากๆเลยนะครับเดินทางกันมา ซึ่งบอกตรงๆเลยว่ามากันด้วยน้ำใจจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเหรียญหลวงพ่อพี่เก็บเอาไว้ให้นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เก็บเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวน้องแจ๊ดต้องรีบไปนครอีกนะครับไปปลุกเสกไอ้ไข่อีก อ๋อ
ไปไปไปทำพิธีวันนี้เขาเป็นเจ้า
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็ไปดุ้งเหลืองแล้วห่มเหลืองก็ไปนั่งปลุกเสกกับเขา ขอบคุณนะฮะปรบมือให้กับทีมงานของน้องบอลนักคอม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านเลย
ตั๊กบริบูรณ์ น้องแจ๊สสปุกนิปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เฮ้เฮ้ฮาไม่จำกัดเสื้อ
น้องเน่งพี่กระรอกเชิญยิ้ม